มื้อนี้ฝนพาเฮ็ดราดหน้านะจ๊ะ เป็นราดหน้าทะเลรวมนะจ๊ะ เป็นใส่หมูพร้อมนะจ๊ะ แล้วก็มีไข่ มีแป้งข้าวโพดนะจ๊ะ ผักฝนมีสองอย่าง จะมีแครอทกับคะน้านะ แล้วก็มีผัดไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ เป็นเส้นหมี่นะจ๊ะ หมุ่นเล็กน้อยถึงปานกลางนะจ๊ะ เดี๋ยวฝนพาเฮ็ดน้ำซุปก่อนนะ น้ำราดหน้าจ้ะ เฮ็ดราดหน้านะจ๊ะ น้ำราดหน้านะ ใส่น้ำมันนิดนึง รสดีจ้ะ ผงนัวนิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆ ไม่เยอะ แค่เป็นกระใส เกลือนิดนึง เกลือนิดนึงค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสจ้ะ ซอสถั่วเหลืองอะเนาะ หนึ่งกระบวยไปเลย ใหญ่ๆ ไปเลยค่ะ พยายามเทกัน สองกระบวย
น้ำหน่อย
เดี๋ยวปรุงไปชิมไปนะจ๊ะ แล้วก็น้ำมันหอยจ้ะ น้ำมันหอยก็หนึ่งกระบวยเต็มจ้ะ คนให้ผสมให้เข้ากันจ้ะ น้ำตาลนิดหน่อย เทลงมาเลย พอละ น้ำตาลด้วยค่ะ หมูจ้ะ ใส่เครื่องปรุงของเราลงไปเลย หมู ปลาหมึกก่อนจ้ะ เดี๋ยวกุ้งใส่ทีหลัง กุ้งใส่แค่พอเด้งๆ ก็พอจ้ะ ทีหลังหมูจ้ะ ใส่คะน้าลงไปเลย เอา แครอทก็มีตัวนี้ อันนี้แป้งข้าวโพดแล้วจ้ะ แป้งมันก็ได้คือกัน ใส่ไข่ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ราดหน้านะจ๊ะ ราดหน้าทะเลรวมมิตรนะจ๊ะ ใส่หมูพร้อม หมูลงฝูงมา <laughs> แล้วตักเสิร์ฟจ้ะ บัดนี้เรียบร้อยแล้ว หอมหวนๆ ผักเยอะๆ ชอบผักเยอะๆ จ้ะ
ชอบผักเยอะ
ก่อนที่เราจะกิน เราก็แอบเบิ่งป้ายอมก่อนนะจ๊ะ
ๆ
ป้ายอมจานที่สองแล้ว
ใส่ซองเริ่มแล้ว
จานที่สองเริ่มแล้วจ้ะ แต่ถ้วยเราถ้วยน้อยกว่าฝน ของฝนนี่ว้าย จานเบ้อ สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า กินราดหน้านำฝน ฝนเฮ็ดเสร็จเมื่อกี้นี่ มื้อนี้กินง่ายๆ เนาะ พาป้ายอมกินราดหน้า น้ำราดอะ ฝนเฮ็ดแซ่บแล้วจ้ะ ย่องเจ้าของ เราปรุงเพิ่ม พริกจ้ะ ห้ามตกใจแล้วจ้ะ พริกนี่เผ็ด <laughs> เผ็ดเยอะ คนคน เส้นหมี่นะจ๊ะ ราดหน้า ราดหน้าทะเลรวมนะจ๊ะ ใส่เส้นหมี่ ราดหน้าจ้า มาจ้า กินราดหน้านำฝนมาเด้อ ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ บ่ถึงกับอร่อยมากนะจ๊ะ เพราะฝนเฮ็ดหม้อใหญ่แหม ปรุงยากอยู่จ้ะ หม้อใหญ่โพด
โอ้โห ขาดเลย
พ่อแม่มาเด้อจ้า พี่ป้าน้าอามาเด้อจ้า ลูกๆ หลานๆ เพื่อนๆ อ้ายเอื้อยจ้ะ กินราดหน้านำฝนเด้อ เป่าก่อนจ้ะ ซั่นฝนสิไห้ให้โซ มันฮ้อน หมูสามชั้น หมูสามชั้นจ้ะ เธอไปไหน
โอ้ โอ้ มาแม่
อันนี้ปลาหมึกจ้ะ ปลาหมึกซ่อนอยู่ข้างใน
โอเค ให้อีโป้มันไปกิน
กุ้งจ้ะ เสียจังหวะไปนิดนึงนะจ๊ะ เฮ็ดหม้อเนี่ยเพื่อบ่ได้จังหวะมัน ผักสุกเกินกับกุ้งสุกเกินไปหน่อยนึง เอา อย่ามาเลียแขนมันละ ไม่เค็มเหรอ เหงื่อซิบเหงื่อซิบ สองแม่ลูกเฮ็ดหยังกันบ่ มันงุ้มมันงิ้มเนี่ย
กุ้งให้โป้กิน
ฝนคั่วหัวกุ้งไว้ค่ะ ให้แมงภู่ใหญ่เล่น
กินบ่ได้ กินแมงภู่ แมงภู่คนในเมือง ซึ่งนี่กินบ่เป็น แมงภู่กิน โอ้ย ในเมืองก่อน มันบ่ผูก
คักแต่ดอกคนในเมือง
กินกุ้งเนี่ย ไปพาน้องไปบ้านหาย่า ฮ้อนแดด จะพาน้องตากแดดหลาย
คนกินไป เหี่ยอาบไป คันกินแล้วบ่เช็ดเหงื่อนี่บ่ได้แล้วจ้ะ ย่อยน้ำค้างไปแล้ว <laughs> ฮ้อนแฮง โอ้ย คนสิแปลงร่างไปเป็นปลาอยู่เด้อ อย่ายอม อย่าไปหว่านแหเด็ดขาด
มันจะบูดดิ
ฝนแจ่มแม่ใหญ่ แม่ใหญ่อ้ายไปหว่านเอาวะ ปลาบูนี่แหม ราดหน้าร้อนๆ กับอากาศที่ร้อนแรงเลยจ้ะ ตายแล้ว
พูดถึงเนาะ โอเค ฮ้อนโอ้ย
กินแล้วล่ะฝนสิพาไปโดดน้ำนะไปบ่ โดดน้ำฝายจ้ะ โดดตอนนี้ก็ตายหั่นแหละจ้ะ บ่แม่นว่าโดดน้ำมันสิเย็นเด้อจ้ะ แห้งใหม่นะ ไปย้อมกะงมแต่กับลูกน้องเพิ่นอยู่นะ เบิดมื้อ ว่าฝนไปแล้วจะฮ้อนแฮงโพด ก็เป็นแต่อยู่ ไปอาบน้ำกัน
ฮ้อนแฮงนะ
ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายค่ะ